สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนโคมไฟเพดานนะครับ จากหลอดธรรมดากลายเป็นหลอดไฟ LED กันดีกว่านะครับ สำหรับหลอดเพดานของผมเองนะครับ ตอนนี้เสียนะครับ เปิดไฟก็ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนหลอดไฟ LED เลยดีกว่า เราก็ทำการถอดฝาครอบโคมไฟออกก่อนนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหลอดไฟนะครับ หลอดเดิมๆตอนนี้นะครับ จะมีสีดำๆอยู่นะครับ ก็เสียแล้วครับ เปิดไฟก็ไม่ติด ก็อย่าลืมนะครับ ลงคัตเอาท์นะครับ หรือว่าปลดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ต่อไปเรามาถอดหลอดไฟหลอดเดิมออกก่อนนะครับ การถอดนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลอดไฟนั้นค่อนข้างบอบบางนะครับ ก็ทำการถอดขั้วเสียบสายไฟของหลอดไฟออกก่อนนะครับ ค่อยๆใช้มือประคองหลอดไฟนะครับ ถอด ออกจากขายึดหลอดไฟ ตอนนี้ถอดหลอดไฟออกได้แล้วนะครับ ในชุดของหลอดไฟตัวเดิมนะครับ มันจะมีชุดของบัลลาสต์อยู่นะครับ เราก็ต้องถอดออกด้วยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ LED นะครับ มันจะเกะกะนะครับ อีกอย่างหนึ่งหลอดไฟ LED ชุดใหม่นะครับ มันจะไม่ใช้บัลลาสต์ครับ เราก็ต้องถอดสายไฟนะครับ ออกจากขั้วของบัลลาสต์ก่อน จะเป็นสายไฟที่เดินมาจากสวิตช์ไฟโดยตรงครับ ต่อไปเราก็ขันน็อตที่ยึดบัลลาสต์ออกก่อนนะครับ จะมียึดทั้งสองด้าน ตอนนี้ก็สามารถถอดบัลลาสต์ออกได้แล้วนะครับ สำหรับหลอดไฟ LED ที่ผมนำมาเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นหลอดของ Lion นะครับ จะมีกำลังไฟอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ จะเป็นแสงสีขาว โดยมันจะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ที่สามารถใช้แทนหลอดนีออนกลมนะครับ สามสิบสอง วัตต์ได้ทันทีนะครับ โดยใช้โคมไฟรุ่นใหม่และรุ่นเก่าที่มีแกนกลางอยู่นะครับ สามารถที่จะต่อเข้ากับไฟบ้านทั่วไปนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ใบหลาดแล้วก็สตาร์เตอร์ในการต่อนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งหลอดไฟนะครับ จะติดตั้งได้ง่ายนะครับด้วยแม่เหล็กนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สกรูยึดใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลอด LED แบบนี้นะครับ มันจะระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยนะครับ อายุการใช้งานนะครับของหลอดไฟรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่น ชั่วโมงนะครับ อันนี้เขาจะมีขั้วนะครับสายไฟแถมมาให้นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับสายไฟที่เดินมาจากสวิตช์ไฟนะครับ เรามาเริ่มทำการติดตั้งหลอดไฟ LED กันเลยดีกว่านะครับ โดยการนำหลอดไฟนะครับด้านที่มีแม่เหล็กนะครับติดเข้าไปเลยครับ ก็ทำการปรับตำแหน่งนะครับ ให้ตรงกึ่งกลางนะครับของโคมนะครับเห็นไหมนะครับว่าการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ผมก็นำสายไฟสองเส้นนะครับที่ต่อมาจากสวิตช์ไฟนะครับ ต่อเข้ากับขั้วหลอดไฟ LED ครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ผมจะลองเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ก็ให้แสงสว่างที่สีขาวนวลตานะครับ ก็สว่างมากกว่าหลอดไฟหลอดเดิมๆนะครับตอนนี้ก็เอาฝาครอบโคมนะครับ มาประกอบเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟเพดานนะครับ หลอดกลมธรรมดานะครับ ให้เป็นหลอดไฟ LED นะครับ เรื่องของหลอดไฟ LED นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับขี้เกียจออกไปซื้อร้านข้างนอกนะครับ อยากจะซื้อตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอไว้ให้นะครับยังไงแล้วนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แสดงความเห็นใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ เพื่อแนะนำสิ่งดีๆนะครับเอ่อยังไงแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Maxtime ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ